ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าว SEHO AE8 SE คว้ารางวัลรถไฟฟ้ายอดเยี่ยมปี 2025 ในรุ่นระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 วัตต์ มาครั้งนี้ EM Legend เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่สามารถคว้ารางวัลรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปี 2025 รุ่นต่ำกว่า 3,000 วัตต์ ซึ่งทางคณะกรรมการได้มีการทำการทดสอบ ทดลองขับขี่ และพิจารณาถึงคุณสมบัติของตัวรถ ซึ่ง EM Legend สามารถครองใจคณะกรรมการได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด บวกกับการที่ Legend เป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในปีพ.ศ. 2567 ก็การันตีได้ถึงกระแสความนิยม ด้วยรูปโฉมดีไซน์ที่โดดเด่น สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ให้ความสวยหรู สะดุดตา ทุกคนดูแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า มันมีหน้าตาคล้ายคลึงกับเวสป้า ให้ความน่ารักน่าขับขี่ มิติตัวรถเล็กกระทัดรัด ปราดเปรียว ให้ความคล่องตัวสูง ใช้งานในเขตเมืองได้อย่างสบายๆ สามารถวิ่งฝ่าการจราจรติดขัดไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก มันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด 72 โวลต์ 24 แอมป์อาวร์ กำลังมอเตอร์ไฟฟ้า 2,000 วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ 3-4 ชั่วโมง ค่าไฟไม่ถึง 10 บาท แต่วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 75 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่การเดินคันเร่ง หนักมือแค่ไหน ถ้าใช้ความเร็วคงที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะวิ่งได้ไกลระหว่าง 50-70 กิโลเมตร top speed ที่ทำได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทาง EM ได้มีการเคลมว่า รุ่นนี้ผ่านมาตรฐานมอก.ด้านความปลอดภัย และ UNR 136 ราคาปกติอยู่ที่ 57,900 บาท รัฐบาลช่วยเหลืออีก 18,000 บาท ทำให้ราคาลดลงมาอยู่ที่ 38,640 บาท ไม่ถึง 40,000 ครับ เสียค่าไฟต่อชาร์จเพียงไม่ถึง 10 บาท วิ่งได้ไกล 50-60 หรืออาจจะถึง 70 กิโลเมตร ต้องบอกเลยครับว่าให้ความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม รุ่นนี้กำลังแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้า และระยะทางที่ได้ต่อการชาร์จ ไม่เหมาะกับการเดินทางไกล ไม่เหมาะกับการใช้งานตลอดทั้งวัน แต่ถ้าใครใช้ละแวกแถวบ้าน ในเขตเมือง ส่งลูกไปโรงเรียน ซื้อของเซเว่นหรือตลาดสด รัศมีการเดินทางวิ่งไปกลับไม่เกิน 30-40 กิโลเมตร บอกเลยครับว่า Legend สามารถรองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดี รุ่นนี้หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD สีสันสวยงาม กุญแจแบบเสียบ แต่ก็มีรีโมท ป้องกันการขโมย คอนโซลด้านในจะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ มีช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ USB-A ใต้เบาะนั่ง น้ำหนักรถเบาเพียง 77 กิโลกรัม ใครๆก็สามารถขับขี่ควบคุมได้อย่างเบาสบาย โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังคู่ของ YSS ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ Combine Brake System วงล้อหน้าหลังขนาด 10 นิ้ว และใช้ยางของ IRC ที่ออกแบบมาเพื่อรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ นับเป็นความสำเร็จของ EM Legend รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่มีราคาย่อมเยา และสามารถครองใจคณะกรรมการ จนได้รับรางวัลรถไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปีรุ่นไม่เกิน 3,000 วัตต์ และในปีพ.ศ. 2568 นี้ ก็มีกระแสข่าวว่า EM จะมีการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ